ครับทุกคนวันนี้เราพาทุกคนนะครับมาอยู่กับทีมงานไร่ลมเหนือนะ NEWHOLLAND 7840 นะ ใส่ริปเปอร์7ขา ระเบิดดินดานนะ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น limited ซึ่งผลิตมาแค่10ตัวนะครับราคาก็ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ ประมาณ130,000นะครับตัวนี้ ซึ่งมี10ชิ้น ผลิตมาแค่10ชิ้นนะครับหนึ่งในนั้นเป็น ของ ไร่ลมเหนือนะครับน้องนนท์ของเรานี่เอง ซึ่ง มาใส่กับ NEWHOLLAND 7840 นะครับวันนี้โรงงาน ระเบิด ดินดาน แปลงอ้อยที่จะปลูกใหม่นะครับ โอ้ วันนี้ระเบิดตออ้อยออกนะครับ เอาตออ้อยออกเลย นี่นะครับ ของกิจสมบูรณ์นะครับ ราคา130,000ผลิตมาแค่10ตัว หนึ่งในนั้นเป็นของ ไร่ลมเหนือนะครับ โอ้ไม่ธรรมดานะ เป็นดินลูกรังด้วยนะครับตรงนี้ ค่อนข้างที่จะแข็งนี่ รถนี่ถือว่ากระโดดเลยนะครับ โอ้ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะผลิตมาแค่10ตัวเองนะครับ ริปเปอร์7ขารุ่น limited นะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานระเบิดดินดาน ใส่คู่ NEWHOLLAND 7840 นะ มีลูกกลิ้งด้านหลังนะครับ ไม่ธรรมดานะ สำหรับการเตรียมแปลงของไร่ลมเหนือนะ ลงริปเปอร์ ระเบิดดินก่อนเลยนะเอาตออ้อยออกนะครับ เป็นการจัดการแปลงขั้นตอนแรกนะ ครั้งก่อนนะที่มีการส่งมอบริปเปอร์นะ เราได้ อยู่ในเหตุการณ์ด้วยซึ่ง ในตอนนั้นก็ ยังไม่ได้เห็นการทำงานนะครับของริปเปอร์7ขาตัวนี้ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ เรามาดูการทำงานของริปเปอร์7ขา ตัวนี้กัน นี่นะครับ ใส่คู่กับ NEWHOLLAND 7840 นะครับ ทำงานระเบิดดินดานนะครับรุ่น limited ซะด้วย ดึงรถมากเลยนะ ระเบิดดินพร้อมเอาตออ้อยออกด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา โอ้ลงได้ลึกพอสมควรเหมือนกันนะ เกือบมิดเลยนะครับ ของกิจสมบูรณ์นะครับ นี่นะ สวยงามเลยมีสกรีนชื่อด้านหลังด้วยนะครับไร่ลมเหนือ โอ้ ดึงขึ้นเนินด้วยนะตรงนี้ดินลูกรังแข็งๆนะครับ นี่นะครับ ขึ้นเนินซะด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะโอ้ดึงรถจริงๆนะ โอ้ ขึ้นเนิน ไม่ธรรมดาเลยนะ โอ้ โอ้ลงได้ลึกด้วยนะริปเปอร์7ขานี่ ดูนะดึงรถนะครับ ผลิตมาแค่10ตัวนะครับสำหรับรุ่น limited ตัวนี้ หนึ่งในนั้นก็ อยู่ตรงนี้เลยนะ ไร่ลมเหนือ โอ้ โอ้โห มีโยกฮะ โอ้ ไม่ธรรมดาฮะโอ้ริปเปอร์7ขานี่ ด้วยน้ำหนักของ เจ้าตัวริปเปอร์แล้วนี่ โอ้โห สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับ มาดู การทำงานของริปเปอร์7ขานะรุ่น limited ตัวนี้นะใส่คู่กับ NEWHOLLAND 7840 นะกับทีมงานไร่ลมเหนือนะครับ วันนี้ นี่นะครับการทำงานก็จะประมาณนี้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ